สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้นะคะจะต้มปลาค่ะพี่น้อง ต้มปลาช่อนด้วยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ครูพันธุ์ก็ เอ่อต้ม ตั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดเดือดแล้วค่ะ หม้อเดือดแล้ว ใส่เครื่องด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ปลาใส่ปลา ใส่ปลาช่อนลงไปค่ะ ใส่ปลาช่อนลงไป นี่ค่ะ ปึ๊บ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ต้มยำปลาช่อนนะคะพี่น้อง ต้มยำปลาช่อน ปั๊บ นี่ค่ะ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงที่ครูพันธุ์ปรุงไว้ ปั๊บ ใส่ได้มันได้ค่ะพี่น้อง ล้างถ้วยใส่คือเก่า ต้มยำปลาช่อนค่ะ เอาพริกใส่ค่ะ พริกใส่เลย พริกใส่ ไม่ต้องคนค่ะ เดี๋ยวเตรียมหาฝาปิด นี่ค่ะ เตรียมฝาปิด กำลังเดือดค่ะพี่น้อง ไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องคนเลย ใส่ปลาร้า ใส่ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำตาล สูตรครูพันธุ์นะคะ วันนี้ก็ อ่า จะใส่ มะกอกด้วยค่ะพี่น้อง ใส่มะกอก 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 แล้วก็จะใส่ หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง ที่ดองไว้เศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะพี่น้อง รอให้มันเดือดค่ะ รอให้เดือด ต้มปลาค่ะพี่น้อง ต้มปลาใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บๆหน่อไม้ดองที่ ที่ถนอมไว้ที่ชัยภูมิอะค่ะพี่น้อง ถนอมไว้ที่ชัยภูมิจะมาทำกับข้าว เขาเรียก ไทยพี่น้องเบิ้งจากเขา ถ่ายไว้ เดี๋ยวไปเอาฝามาปิดก่อน เอ๊ะไอ้ ฝาปิด ฝาปิด ปิดฝาไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ปิดฝามันเดือดดีๆก่อนค่ะ ครูฤทธิ์ก็ฉุน
กลิ่นแกงเข้าจมูกอะ
อืม กลิ่นพริกพริกแกงกลิ่นพวกเครื่องเทศไง ก็จะ หอม แล้วก็ ฉุนเลยแหละ เตะจมูกเลยค่ะ ค่ะทีนี้เราก็ใส่หน่อไม้ดอง ที่ทำจากชัยภูมิอะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เลย นี่ค่ะ ใส่ขวดเดียวพอเลยค่ะขวดน้อยๆนะใส่ขวดเดียวพอ ใส่แล้วก็ไม่ต้องคนอีก ใส่ใบหอมลงไปเลยค่ะ ปล่อยให้เดือด ปล่อยให้เดือดทีเนี้ย ปล่อยให้เดือดแล้วก็เป็นนั้นว่า เสร็จ ปล่อยมันเดือดกันเด้อค่ะพี่น้อง ให้เดือดจะจัดเลย ไม่ต้องคนเดี๋ยวมันจะคาว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ขอมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้ทำแกง ต้มยำปลาช่อนใส่ หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง ยังบ่เปรี้ยวดีปานใดแล้วค่ะกำลังพอกินเลย ที่น้องเตือนใจเฮ็ดอยู่บ้านนะคะที่ที่ดองถนอมถนอมไว้ที่บ้านโคมพันก็นำมาทำกับข้าวที่โรงเรียนค่ะเป็นการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะพอมีพออยู่พอกินนี่ค่ะบ่ต้องซื้อบ่ต้องบ่ต้องได้ไปซื้อเด้อค่ะเพราะว่าหน่อไม้ก็ สับมาจากอยู่นาค่ะหัวไร่ไปนาแล้วก็มาสับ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 แล้วก็ดองไว้ ดองถนอมอาหารนะคะ นี่ค่ะกำลังเดือดดีๆเลยเดือดปุ้ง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 เดือดจัดๆสักพักหนึ่ง รอกันเด้อค่ะรอรอให้หม้อเดือดก่อน โอเคค่ะ พี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ต้มปลาใส่หน่อไม้ดองเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆปุ่นน่ะ โอ้ หอมมาสั่นพี่น้องเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ต้มปลาใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้มาจากชัยภูมิค่ะพี่น้อง โอ้ตาแซ่บค่ะพี่น้อง กุมพันบ่ได้ใส่ใบกีตูเด้อค่ะบ่ได้ใส่แมงลักเอาใส่ต้นหอม ใส่ใบหอมที่ครูพันปลูกไว้หลังแฟลตค่ะ บูรณาการ บ่ได้ไปซื้อ แต่ว่าก็หอมคือกันอยู่ค่ะ ใส่ได้อยู่ แบบ แบบพอเพียงอะค่ะพี่น้อง พอเพียงพอมีพออยู่พอกิน แมวก็ฮ้อง มัน ขี้อ้อนค่ะยามมื้อเช้านี่อ้อน อ้อน อยากแล่นสวนสนาม คุมพันจับใส่ไอ้ ตะกร้าไว้ก็เลยฮ้อง ถ้าซั่นเขาก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมันที่สวนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่ง ครับผมครับผมลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะต้มปลา ต้มปลาช่อน ต้มปลาช่อนต้มปลาช่อน อ่าพี่ฤทธิ์สวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีคร
ครัับ
บครูฤทธิ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ครูฤทธิ์ ตุลากันนำเสนอแกงค่ะพี่ฤทธิ์ยกให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ค่ะ แกง ต้มปลาใส่หน่อไม้ส้มเด้อค่ะพี่น้องหน่อไม้ดองพุ่นอ่ะโอ้เป็นตะกินขนาดค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ